พูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเว็บไซต์ของคุณพูดได้ ของเรานะคะมาจาก Turn on Tech Live แล้วก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจำได้ว่าเวลาเราไปช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยนะคะเราจะมีปัญหาในเรื่องของการเราจะสงสัยเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันก็จะมีวิธีการติดต่อโดยการโทรศัพท์การอีเมล แต่ทีนี้เนี่ยเรามีอีกหนึ่ง channel ก็คือในเรื่องของการสามารถที่จะแชทออนไลน์ได้ แต่อันนี้เนี่ยก็คือว่า มันไม่ใช่MSN เป็นอะไรพวกนี้แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการแชทที่เป็นรูปแบบใหม่ ซึ่งเดี๋ยวจะเห็นในสไลด์ต่อๆไปนะคะ ซึ่งเราเรียกว่า Live Chat จริงๆ ถ้า Live Chat เราจะนึกถึง MSN นึกถึง Google Talk นึกถึงอะไรอย่างนี้ ก็คือหลักการจะเป็นหลักการเดียวกันเพียงแต่เราเอามาประยุกต์ใช้ในทางด้านของ business เท่านั้นเองนะคะ ในที่นี้ใครช้อปปิ้งออนไลน์บ้างคะยกมือมีไหมคะ แล้วเราเป็นไปอย่างนั้นจริงๆไหมคะถ้าไม่มีปกติจะมีโทรศัพท์ผ่านไปแล้ว ค่ะก็คืออย่างที่เขาบอกว่า 90% จะประสบปัญหาในการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะแล้วก็ 42% เนี่ยคือเลือกไปแล้วล่ะใส่ shopping cart ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนหลังเปลี่ยนใจไม่เอานะคะแล้วก็จริงๆสุดท้ายเลยกลายเป็นว่ามีแค่ 2% เท่านั้นเองที่ซื้อของหลังจากที่เข้ามาในเว็บแล้วใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยแชท live chat ของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คุณสามารถที่จะ เห็นเลยว่าใครออนไลน์อยู่ที่หน้าเว็บเราณตอนนี้นะคะเราก็สามารถทักเข้าไปได้ก่อน ทักเข้าไปได้ก่อนเหมือนกับเรามีร้านค้าอยู่ร้านหนึ่งปกติเราจะเห็นเวลาคนเดินเข้ามาในร้านถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเรามีเว็บไซต์เนี่ยปกติเราไม่รู้ใครมันนั่งอยู่ข้างหลังเครื่องคอมพิวเตอร์เราบ้างถูกไหมคะ แต่อันนี้เนี่ยมันจะรู้ แล้วมันก็จะทักเข้าไปได้เพราะนั้นก็ต้องทักดีๆนะคะเพราะบางคนจะตกใจว่าทำไมถึงรู้ว่าฉันอยู่หน้าเว็บตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นตรงนั้นเขาเรียกว่า proactive chat เป็น proactive engage ก็คือว่าเป็นการ communicate สองทาง ไม่ได้ต้องรอให้ visitor เป็นคน contact เรามาอย่างเดียว อันนี้จะเป็น proactive chat เพราะนั้นจริงๆในแง่ของ ในเรื่องของการแชทเนี่ยจริงๆแล้วมันหลักการอันนี้ก็คือว่าเนื่องจากเรามาใช้สำหรับ business สำหรับ business เนี่ยอย่างไม่ว่าถ้าเป็นใน small scale ก็คือ small business เนี่ยก็คือว่าเรามีอยู่คนเดียวเลยที่ต้อง support ลูกค้า แล้วถ้าลูกค้ามี visitor เยอะๆเข้ามาเนี่ยเราอย่างมากเราคุยโทรศัพท์อย่างมากคุยได้สองหูถูกไหมคะอันนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแชทเนี่ย สูงสุดที่มีลูกค้าคุยมาประมาณ 20 กว่าหน้าต่างพร้อมๆกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบที่เป็นรูปแบบมันเป็นเทรนด์อยู่แล้วคือทุกคนชอบการแชทชอบการทวีตชอบการ text ถูกไหมคะแต่เราเอาตรงนี้มาประยุกต์ใช้กับ business ยังไงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น1 agent ก็คือ1 owner website owner หรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลลูกค้าเนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้มากกว่า1คนในเวลาเดียวกันเท่านั้นเองแต่ทีนี้เราจะมีตัวช่วยในการบริหารจัดการข้างหลังยังไงอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวยังไม่ได้เห็นตัว Product เลยตรงนี้จะคุยก่อนว่าเอ้ยของเรามีข้อดียังไงอะไรต่างๆอันนี้ในแง่ของ business เนี่ยคือถ้าเกิดเราแชท MSN อะไรต่างๆเนี่ยคือทุกคนก็ไวอยู่แล้วพิมพ์ได้ไวอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าในแง่ของ business เนี่ยคือคำถามมันจะเป็นอะไรที่เข้ามาซ้ำๆซ้ำๆเฮ้ยทำอย่างนี้ยังไงกดปุ่มอย่างนี้ต้องไปยังไงอันนี้มี detail โปรโมชั่นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่ง หลังบ้านเนี่ยเราจะมีตัวช่วย agent ในเรื่องของ shortcut แล้วก็ในเรื่องของการ keep track ของตัว history แล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นในลักษณะของ business จริงๆในแง่ที่ว่าเราสามารถจะเช็ค ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไรมีสิ่งต่างๆที่เราทำขึ้นมารองรับในลักษณะนั้นนะคะ ในเรื่องของการติดตั้งเนี่ยก็คือมันจะเป็นเพียงแค่สคริปต์เอาไปให้แล้วก็แปะไว้หน้าเว็บเลยไม่ต้องไป มีอะไรยุ่งยากนะคะตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น web-based เหมือนกันนะคะซึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของตัว live chat ที่พูดถึงเนี่ยนะคะเราเพิ่งจะเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองนะคะก็สนุกสนานเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง อันนี้คือหน้าตาจริงๆอันนี้คือเว็บไซต์ของเราจริงๆนะคะแล้วก็ ตัวนี้คือหน้าตาของตัว chat bar จะเป็นคล้ายๆ Facebook ใครเล่น Facebook บ้างคะ Facebook Facebook เพราะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วว่ารูปแบบของตัวนี้มันจะเป็นเหมือนไม่เหมือน live chat ที่อื่นที่แบบคลิกปุ๊บก็เป็น pop-up ขึ้นมาแต่ของเราเนี่ยมันจะเป็นขึ้นมาเหมือนกับ Facebook เลยแล้วก็เป็นอะไรที่เป็น inline chat ไม่ใช่ pop up window เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่มีบล็อก pop up นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็คือคลิกปุ๊บคุยได้ปั๊บเหมือนเปิดปุ๊บติดปั๊บเพราะนั้นก็ ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ของเราจะไม่เหมือนใคร นะคะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เป็นสาว live chat ของเราเนี่ยเห็นก็คือถ้าเข้าไปหน้ามีโอกาสเข้าไปหน้าเว็บ Turn on Tech Live จริงๆแล้วก็มีโอกาสเข้าไปแชทกับเราจริงๆก็จะได้ประสบการณ์ตรงนั้นนะคะแต่วันนี้รู้สึกจะออฟไลน์อยู่ค่ะเอ๊ะทำไมมันนานจัง1 นาที <laughs> โอเคอันนี้ก็คือหลังจากที่คลิกแล้วก็เปิดขึ้นมา อันนี้ appleginger นี่คืออันนี้เลยค่ะอันนี้เลยค่ะ @appleginger นะคะแล้วก็คือจะมีเหมือนกับว่าตรงนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้ type ทั้งหมดอาจจะแค่ slash thank you อะไรเงี้ยแล้วก็มันจะขึ้นมาเลยหรือว่าจะเป็นคือลักษณะที่บอกอันนี้ก็จะเป็น visitor เป็นตัวคุณตั้งชื่อไว้ แล้วตัวนี้ใครเข้าไปปุ๊บเราเปลี่ยนชื่อตรง option ตรงนี้ค่ะจะมีให้ตั้งชื่อ visitor จะตั้งชื่อเองก็ได้หรือว่าเราจะตั้งชื่อให้เขาแล้วมันจะจำไปเลยมันจะเก็บเป็น flash cookie มันต่อไปทุกครั้งที่มี visitor เข้ามาออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าใครอยู่หน้าจอนะคะแล้วก็เราทักเข้าไปก่อนได้เลยเหมือนกับเรามีลูกค้าเดินเข้ามาเราจำได้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนที่เราเคยเห็นมาก่อนแล้วก็ทักไปเลยมันจะเกิดความรู้สึกที่ใกล้ชิดสนิทสนม เกิดเป็น relationship ขึ้นมานะคะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้เราเหนือคู่แข่ง ในแง่ที่ว่าเราให้ความเป็นกันเองกับลูกค้า เหมือนกับเราเปิดร้านขึ้นมาจริงๆ มี shop ของเราจริง ๆ แล้วเรารู้จักว่าลูกค้าของเราเป็นใครนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือลักษณะของเมื่อกี้ที่ดูนะเป็นในส่วนของ visitor แต่ตรงนี้เป็นหลังบ้าน คือคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์ เป็น agent เป็นคนที่ support ลูกค้า เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยบ้างว่าคุณเมาส์ไปตรงนี้จะเป็น list ของ visitor ทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็น detail พอคุณไฮไลท์ไปปุ๊บ คุณจะเห็นเลยว่า IP address อะไรนะคะ มาจากประเทศอะไร เคยคุยมาแล้วกี่ครั้งนะคะ เคยเข้ามากี่ครั้ง คุยกี่ครั้งนะคะ แล้วก็อยู่ที่หน้าเว็บหน้าไหน อยู่นานแค่ไหนนะคะ อยู่นานแค่ไหน ถ้าคุณเห็นแล้วเขาอยู่หน้าจ่ายตังค์กำลังอยู่หน้าช้อปปิ้งนานแล้วหุยไม่ได้แล้วเขากำลังจะจ่ายตังค์ทักไปสักหน่อยมีอะไรช่วยไหมคะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น <laughs> เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาใช้เกิดประโยชน์ยังไง อันนี้คือที่เรียกว่าแชทเราได้ตังค์นะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณมีข้อมูลตรงนี้เขาเรียกเป็น CRM เบื้องต้น การที่คุณเอาข้อมูลตรงนี้มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของคุณเนี่ยทำให้คุณเหนือคู่แข่งทำให้เราได้ลูกค้าใหม่ๆ มีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ๆ กับการที่เราปล่อยเว็บเราทิ้งไว้เฉยๆ จะอยู่จะไปใครจะมาอะไรก็ช่าง กับการที่เรามามอนิเตอร์เรารู้จัก ใช้ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นประโยชน์เนี่ย จะทำให้เรารู้จักที่จะมีการ offer อะไรต่างๆ แล้วก็มีทำให้เปอร์เซ็นต์ของการได้ลูกค้าใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ history เราก็จะรู้ว่าที่ผ่านมาเราเคยคุยอะไรไปกับลูกค้าบ้างนะคะ เคยคุยไปเมื่อไหร่ มีใครเคยคุยบ้าง ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นส่วนที่มารองรับในเรื่อง อันนี้เป็นลักษณะของการแชทเพื่อธุรกิจนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าพอมันผ่านไปปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนนี้เคยซื้อ อะไรดี ชุดเสื้อสีชมพูบ่อยๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเสื้อสีชมพู เราก็จะรีบบอกเขาทันทีเวลาที่เขาเข้ามาที่เว็บของเราว่า ตอนนี้ตัวนี้มันลดราคาอยู่ ให้รีบซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือข้อได้เปรียบนะคะ ข้อได้เปรียบของการที่เรารู้ว่าลูกค้าเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็เป็นใครต้องการอะไร อย่างตรงนั้นนะคะ โอเค อันนี้คือหน้าตาของเวลาที่เราคุยกัน เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ shortcut คุณสามารถที่แบบพอลูกค้าเข้ามาปุ๊บ เราพิมพ์แค่คำสั้นๆ พวกนี้มันก็จะขึ้นเลยทำไมเขาถึงคุยได้ทีเดียวหนึ่ง10 20หน้าต่างพร้อมกัน เป็นเพราะว่าเขาคล่องแล้วเขาจำได้เลยว่า shortcut นี้คืออะไร ลูกค้าจะถามอะไรมาบ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในลักษณะของตัวที่เป็นส่วนของ agent ว่าอ๋ออันนี้ visitor ก่อนว่ากำลังคุยกับอยู่คนไหนอยู่ ถ้าเรามี เหมือนกับ call center หรือว่ามีคนคอยดูแลหลาย ๆ คนสำหรับบริษัทที่ใหญ่นิดนึง แต่ถ้าบริษัทไม่ใหญ่เนี่ยของเรามีระบบที่คุยผ่านมือถือได้ด้วย ลูกค้าเข้ามาเว็บไซต์แล้วคุณตอบผ่านมือถือคุณไปเที่ยวสมุยอยู่ แต่มีคนมาช้อปปิ้งออนไลน์ที่เว็บไซต์ของคุณ มันจะมีการเตือนมาเข้า iPhone เข้าได้หมดเลยค่ะ ใช้ได้กับ Google Talk MSN มี AIM มี ได้หมดเลยทุกแพลตฟอร์มนะคะ เพราะนั้นของเราจริงๆก็รองรับทั้งใน scale SME จนกระทั่งถึง Enterprise อันนี้คือตัวอย่างของลูกค้าเข้าไปท้าพิสูจน์ได้เลยค่ะ ตลาดก็ใช้อยู่นะคะตอนนี้ถ้าเข้าไปมองหาไอคอนเล็กๆ ตรงนั้น To Home แต่มันจะมี2แบบคือแบบของตลาดเนี่ยเขาจะมีทุกหน้า เขาจะติดตามเราทุกหน้าว่าเราอยู่หน้าไหน แต่ถ้าของเพย์สบายกับของ To Home นี่เขาจะเป็นลักษณะที่ว่าใครต้องการ support แล้วถึงจะคุย เพราะนั้นอันนี้จะต่างกันตลาดเขาฉลาดกว่านะที่จริง เพราะเขาจะมอนิเตอร์เลยว่าใครเข้ามาอยู่ที่หน้าไหน แล้วของเขานี่ค่อนข้าง คือคุณป้อมเขาจะเซตเอาไว้อย่างดีว่าจะคุยยังไง เพราะนั้นใครที่เข้าไปเว็บเขานี่ระวังนะคะเขารู้พฤติกรรมหมดเลย <laughs> นะคะ แล้วก็เราเป็นสปอนเซอร์ให้กับไทยสมาคมไทยคอมเมิร์ซจริงๆแล้วดิฉันเป็นประชาสัมพันธ์ของที่นั่น ถ้าใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ กรุณาเข้าไปสมัครนะคะ จะได้รับผลประโยชน์มากมาย อันนี้ขอประกาศตัวนิดนึงค่ะ ก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ อยากรู้ก็ไปพิสูจน์เอาเองที่ turnontechlive.com หรือเว็บต่างๆ เหล่านี้ จริงๆยังมีอีกนะคะ แต่ว่า มีเนื้อที่แค่นี้ค่ะ ค่ะ คำถาม มีไหมคะ เดี๋ยวไม่มีจะให้คนนี้ก็พูดใหม่
อะไรครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
ถามหน่อยครับ
ทำเสียงเซ็กซี่ค่ะ
User ต้อง login ไหมครับ หรือว่า
คือเราจะมี dashboard ให้แต่ละ user เนี่ยก็คือจะมี login มี password เพื่อที่จะเข้าไปเห็น หน้าตาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ว่ามี visitor กี่คนมันจะ connect หลังจากที่เราสคริปต์ไปแปะไว้ที่หน้าเว็บเราปุ๊บ มันก็จะมา connect กับ dashboard ของเรา เราจะแปะกี่เว็บก็ได้นะที่จริงมี 10 เว็บก็แปะไปเลย 10 เว็บ แล้วเราก็จะรู้ว่าพอเราไฮไลท์ปุ๊บเราจะรู้ว่า visitor นี่มาจากเว็บไหน อยู่หน้าไหน
User ในกรณีนี้คือเป็นใครก็ไม่รู้ที่มาเข้าเว็บอะครับ
ใช่ค่ะ ครั้งแรกมันจะขึ้นมาเป็น ID แต่หลังจากที่เราใส่ชื่อไปปุ๊บมันจะจำถ้าเขาใช้เครื่องเดิมตลอด
มันอย่างนี้จะมีปัญหาในกรณีถ้าเกิดไปใช้ในพวกร้านอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า
อ๋อ อันนั้นแน่นอนค่ะ ก็คือว่ามันจะจำไม่ได้ แต่สมัยนี้มีใครไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นของตัวเองบ้างคะในห้องนี้ โอ๊ย
เฮ้ย Open Cat มันจะมีโอกาสเกิด
หรอคะ ดิฉันมีตั้ง10เครื่องอ่ะ ค่ะ
สรุปเมื่อกี้นิดนึงครับตกลงคือ
ค่ะ
visitor ไม่ต้อง login ใช่ไหมครับ
visitor ไม่ต้อง login ก็คือมาที่เว็บไซต์ของเราปกติเลยค่ะ เขาจะไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังดูเขาอยู่ แต่จริงๆเขารู้นะ เพราะเขาถ้าเขาเข้าใจตรงนั้น แต่มีคนถามว่า เอ๊ะ แล้วเอาไปติดคุณเดมี่แล้วจะมีคนมาแชทไหมเนี่ย ปรากฏแชทกระจุยค่ะ คนไทยอยากรู้อยากเห็น พอเห็นอะไรแปลกๆปุ๊บคลิกใหญ่เลยค่ะ คลิกเอา คลิกเอา เพราะตรงนี้มันคนก็จะคุ้นเคยกับ Facebook อยู่แล้ว มันจะเหมือนลักษณะเดียวกับ Facebook ค่ะ
คือ ผมไม่แน่ใจว่าระบบมันจะมีแบบพวก on page help ไหมครับอย่างเช่นว่าถ้าผมเอาไปติดหน้าเว็บผมนะครับ
ค่ะ
เขา เนี่ยปุ่มสีส้มๆทางขวาเนี่ย ต้องบอกไปอย่างนั้นหรือว่ามีอะไร
คือจริงๆจะบอกเลยว่ามันจะมีขึ้นคำว่า ออนไลน์เรากำลังออนไลน์ถ้าอยากจะคุยให้คลิกตรงนี้
จะผมเป็น visitor
ค่ะ
จะจ่ายตังค์ยังไงครับผมหาปุ่มไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็ส่งเป็นลิงก์ให้เขาหรือว่าเราสามารถทำเป็นเหมือนกับ instruction แล้วให้เขาดาวน์โหลดหรือว่า
แล้วที่บอกว่ารู้ว่าเขา ดูชอบสินค้าประเภทไหนคือ เขาจะต้องสมมติว่าผมจะใช้บริการของคุณเนี่ยครับผมจะต้องพัฒนาระบบอะไรพิเศษเพื่อเข้ากันหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ต้องเลยค่ะ
แต่ว่า
จ่ายตังค์ให้ดิฉันอย่างเดียวไม่ใช่
เราจะรู้แค่แต่ระบบของคุณก็จะรู้แค่ว่ามันเป็นเพจไหนใช่ไหมครับแต่เราต้องรู้ว่าเพจนั้นเป็น
อ๋อเป็น
product
ใช่จะรู้ว่าอยู่หน้าไหนอยู่ที่เว็บไซต์ไหน ค่ะอยู่นานแค่ไหนแล้วแต่ไม่ถึงขนาดที่รู้ว่ากำลังอ่านตัวบรรทัดไหนอยู่อันนี้ไม่รู้
ไม่ผมหมายถึงว่ารู้ว่าเพจนั้นเป็น product เหมือนกับผมอาจจะต้องทำอะไรพิเศษมาอันนึงเพื่อให้รู้ว่า มาดูนะคือเป็น product
หมายถึงเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าหน้านี้ของเรามีอะไรถูกปะ ใช่ไหม หรือว่าไม่เข้าใจคำถาม โอเคไหมโอเคนะ
โอเคครับผมคือเข้าใจ
คือตอนนี้มันมีเรื่องประเด็น CRM อะไรผมน่าสนใจอะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมี
ค่ะ
research ออกมาหรือเปล่าว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันแชทแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์ในเรื่องของการ sales drive จริงๆหรือเปล่า
อ๋อมีสถิติมีตรงนี้ support เลยค่ะว่ามันเพิ่มยอดขายได้จริงๆค่ะ
โอเค
<laughs> อยากรู้คุยกันหลังไมค์ค่ะ
ค่าใช้จ่ายครับ
ค่าใช้จ่ายอยากรู้คุยกันหลังไมค์ดีไหมคะ
อ๋อแต่
แต่ตอนนี้จริงๆใครอยากได้ demo ให้ฟรีค่ะ
สำหรับ Open Hat นี่ตลอดกาลใช่ไหมฮะ
โอเคเลยไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยต้อง ไม่คิดตังค์อย่างนี้
สปอนเซอร์คอมพิวเตอร์ครับ เออโอเค
แทนรูป
อ๋อ
ครับ
ลืม
อ้าวตากล้องไม่มีไม่มา
อ้าวไม่มีตากล้อง